เคเต้ยวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Biore
วันนี้จริงๆไม่ได้เป็นวันนี้ค่ะ
ไม่ได้เป็น
เป็นมา10 ปีแล้วค่ะ
โอเค
เป็นอย่างต่อเนื่องยาวนาน
เออ วันนี้พิเศษเพราะมี
ใช่ค่ะ
มีคู่
มีแบบใช่
เอ
แล้ว
เป็นคนเดียวมันเหงามานานค่ะ10 ปี
อ เออ
ตอนนี้ก็มีน้องชายที่น่ารักมากๆค่ะ
เออ
มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์ด้วยกันค่ะ ก็คือน้องเจฟค่ะ
อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างได้ทำงานกับน้องชายเราเนี่ย
น่ารักมากๆอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้แพรวพราวขึ้นเยอะมากค่ะ
เออ เออ
แบบ มุกเมิกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักค่ะ
เออ
เรารู้ใช่ไหมว่าเขาแบบว่าชอบเราเป็นแบบปลื้มเรา
ปลื้มเรา
เคยเจอเขาค่ะเขาไม่บอกค่ะ ว่าเคยดูสมัยอุบัติรักข้ามฟ้าค่ะ
ซึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานค่ะ
เนาะ
น่าจะเป็น ปีที่2 ปีที่แล้วใช่ค่ะ
เออจริงๆมันเหมือนสานฝันเหมือนกันสานฝันให้เจฟหรือเปล่า
อ่าไม่หรอกเพราะว่าเต้ยก็เป็นแฟนของแฟนคลับของเจฟด้วยเหมือนกันค่ะ
เออ
เพราะว่าติดตามเพลง
เออ
คือเต้ยรู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆเราก็ดีใจมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ใน
เออ
Biore Family ด้วยกัน
เออแล้ว
เขามีเสียอาการไหมคะทำงานกับเรา
เต้ยว่าแค่แรกๆค่ะ
เออ
ตอนนี้เริ่มแบบเริ่ม
เออ
เริ่มสู้แล้วเห
ชินแล้ว
เขาเริ่มมีต่อปากต่อคำหรือยังคะตอนนี้
รอสู้มือแล้วเหรอ
เขาก็ต่อปากต่อคำอยู่
เออ
ใช่ใช่เริ่มได้แล้วค่ะ
ก็คือ ละลายไปเรียบร้อยแล้วพฤติกรรม
ค่ะ
เออ แล้วมันดียังไงคะเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
บิวเลอยู่ใช่
ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาบล็อกสุดทุกทางเลยค่ะ แบบว่าจริงๆเต้ยเชื่อว่าคนไทยรู้อยู่แล้วว่า
เออ
Biore ดียังไงค่ะก็กันน้ำกันเหงื่อกันแบบกันแดดได้ดีมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็เขามีอินโนเวชันที่แบบพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็มั่นใจได้แน่นอนว่า Biore ก็คือเป็นครีมกันแดดที่ดีมากๆมากๆค่ะ
การันตีจากเราที่10 ปีที่ผ่านมาเขาพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ 10 ปีที่ผ่านมาก็จริงๆ
อ่า
คือเขามีแบบ
อืม
innovation
อืม
กับหลากหลายส่วนในร่างกายมากๆ
อ่า
คือทั้งตัวหน้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบสเปรย์มีนู่นนี่หลายอย่างมากๆ
อืม
ก็การันตีได้ค่ะ เพราะว่าเป็นมา 10 ปีแล้ว ใช้มา 10 ปีแล้ว
อ่า เออฝากหน่อยค่ะเต้ยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากสำหรับ Biore UV ด้วยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวUV Aqua Rich ค่ะ ก็บางเบากันน้ำกันเหงื่อได้แน่นอนค่ะ
โอเค
อ่ะพี่เต้
ค่
อ่ะ
ยนานๆเจอกันที
ะ นานมากค่ะ นี่ตื่นเต้นนะคะ
นานๆเจอกันที
เออไปไหนมาคะคิดถึงนะเนี่ย
แต่ว่า เออ
<laughs> ไปมาหลายที่มากค่ะ ไปใช้ชีวิตมาค่ะ
เป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตได้อะไรกลับมาบ้าง
เออ
happy มากเพราะว่าจริงๆเต้ยถ่ายหนังกับถ่ายซีรีส์ค่ะ ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนแบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นได้เวลาก็ไปเที่ยวเลยค่ะ
อ่า
ก็ไปต่างประเทศมาแบบ เป็นเดือนเหมือนกัน
ไป
ไป
คนเดียว
ไปกับเพื่อนค่ะเป็นคนมีเพื่อน
อ๋อ
เออ
อ๋อนึกว่าจะเสพติดการไปเที่ยวคนเดียวแล้ว
อ๋อแต่จริงๆเพิ่งไปเที่ยวคนเดียวมาค่ะเพิ่งไปกระบี่มา
เอ
อ๋อ
ใช่ก็ happy ดีค่ะ
อ อ่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาไปมากี่ที่
กี่ประเทศ
พอจะแบบเล่าได้มากี่ประเทศที่เราไปเป็นเดือนเนี่ยเออ
จริงๆมีช่วงที่ไป fashion week ใช่ไหมคะของ
อืม
Prada ก็ไปมิลานค่ะ ไปโดโลไมต์ ก็คืออิตาลีมีไปฝรั่งเศสค่ะ
เออ
แล้วก็มีไปสเปนค่ะ
อ่า
แล้วก็บินกลับมาไปภูเก็ต
อ่า
แล้วก็ไปกระบี่
โอ
เออ
ใช่ค่ะ
้
แล้วก็เพิ่งบินกลับมาเพื่อมางานนี้เลย
เอออลาวอลาวอยู่นะ ไปมาหมด
ไป
Around the world
อยู่นะ
รอบโลกค่ะไปได้อีกนะคะ
ไหมเออ
เออ
<laughs> แต่ยังรับงานอยู่ค่ะยังทำงาน
เออ
มันแบบเป็นเหมือนเป็นช่วงละลายซับเหมือนกันนะพี่เต้ย
ไป อะไร
ก็ละลายอยู่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าเต้ยทำงานมาเยอะมากๆแล้วแล้วก็ สำหรับตอนนี้นะเต้ยอินการที่แบบโอเคเราสามารถแบ่งเวลาให้กับตัวเองได้ด้วยมันมีช่วงที่แบบเรา healthy ได้ด้วยเราแบบมี mindfulness ได้ด้วยการนอนการแบบการตื่นการกินอะไรเงี้ยคือสำคัญสำหรับเต้ยมากๆค่ะ
อ่า แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรา balance งานกับชีวิตส่วนตัวได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนปะอืม
ใช่เราเต้ย happy มากๆค่ะรู้สึกว่าเราทำงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราเพราะว่าการทำงานตรงเนี้ยมันใช้
เออ
energy เยอะมากๆค่ะแล้วเต้ยก็ตั้งใจทำทุกงาน
อืม อืม
ทีเนี้ยมันเหมือนกับอ่ะพอเรามีงานเราก็เต็มที่ค่ะพอเรามีช่วงจังหวะที่แบบเอาจริงๆก็คือล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปพักด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็กลับมาทำงานรับงานมากกว่าเดิมแล้วไหมคะหรือยังไง
เอาแบบพอดีพอดีค่ะพอดีพอดีใช่ใช่ค่ะ
เออ เออ มันเป็นช่วงที่แบบถ้าให้เออ
แบบ รับงานที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถทุ่ม energy ของเราให้ได้เต็มที่แล้วก็ผลงานออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือมันเป็นจุดที่เราแบบสามารถดูแลตัวเองแล้วก็งานต่างๆที่เข้ามาได้ดีขึ้นด้วยไหมเต้ย
ใช่ อืม ใช่เต้ยรู้สึก happy กับช่วงนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าเราเหมือนกับ
อ่า เออ
balance งานได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้ทำงาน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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันทำงานอย่างเดียวแล้วถ้าสุขภาพ
อืม เอาทุกอย่างเอาทุกอย่างเออ อืม
ใจสุขภาพกายเพราะว่าการเป็นนักแสดงมันก็ใช้ inner ใช้อะไรอย่างงี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง balance ด้วยอะไร
อ่า แต่ว่าช่วงนี้กินอิ่มนอนหลับสุดๆเออหน้าเด็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
นอนหลับสบายมาก ใช่ค่ะ ไม่ไม่มีนาฬิกาปลุกดีใจ
เออ
ค่ะ
เออทำยังไงหน้าเด็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยไอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เห็นไหมล่ะ
เออ
Biore ค่ะ
เขาสามารถพกไปขายของได้
แน่นอนค่ะ
เอออาจจะจริงๆแล้วคือยังไงดูแลตัวเองยังไงจากข้างในสู่ภายนอก
เต้ยว่าอาจจะด้วยความที่เราแบบเป็นคนตัวเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่น่าจะแบบให้สิ่งนี้มาก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็จริงๆก็ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินน้ำช่วงนี้ก็เริ่มออกกำลังกายกินให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยลดแบบความหวานลดน้ำ
เออ เออ อ่า อ่า
ลดแป้งลดอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ได้แบบจะมาลดน้ำหนักอะไรนะคะเข้าใจว่าไม่ต้องลดแล้ว
อ่า เออ
ตอกย้ำความเด็กอีกก็คือผมสั้นไง
จริงๆตัดผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสั้นมันเด็กลงนะคะเด็กลงไหมคะ
ทำไม เด็กลงนะเด็กลง
เด็กลง
จริงเหรอ
มาก
ไม่ได้รู้สึกว่าเด็กนะ
จริงๆเด็กลง
ทำไมเราเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมสั้นพี่เต้ย
เออ
ก็ไป ไป fashion week ค่ะไปของ Prada แล้วชุดอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับ เราเลือกอะไรเงี้ยมันก็เหมาะกับผมสั้นพอดี
ก็ตัดชึบเลยเหรอ
อ่า จริงๆมันก็เป็นแบบ จริงๆอยากตัดอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไร
อะยัง
ก็หา
เลย
หา
ตัดยังไงดีอ๋อ
เออ
งานนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปตัดที่นู่นเลย
อ๋อตัดที่นู่นเลย
แต่ยัง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ช่างไทยด้วยมา
เพราะช่างไทยค่ะที่ไปด้วยกันแต่ว่าจริงๆ
ช่างไทย
plan ไว้ว่าจะตัดตั้งแต่ที่แบบเห็นชุดแล้วว่าลุคมันจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีความ
พรีเซนเตอร์ผมที่ติดต่อมาก็ม้วนตัวกลับไปเลยค่ะเพราะว่าเต้ยตัดผมใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับเลย แต่ว่าชุดไปลงปาด้ามันก็มีความแซ่บความอะไร
เออ
อ่า
ตกใจกับตังไทม์ไลน์ไง
เลยเหรอคะ
เป็นยังไงล่ะชุดนั้นน่ะ
เออ
ปกตินะ
จริงเหรอ
เออ
ข้างบนมิดชิดมาก
แต่ข้างล่างจะ
ข้างล่างแอบ
แต่ข้างล่างล่ะ
ข้างล่างแอบเย็นอยู่แอบเย็นอยู่นิดนึงข้างล่าง
เรียกว่าหนาวเลย
เป็นไงบ้างกับชุดนั้นเห็น
ใช่
feedback ไหมว่า
เออ
ก็เข้าไปดูบ้างค่ะแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ สำหรับเต้ยนะสนุก
เออ
ได้เห็นคนแบบพูดแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเต้ยรู้สึกว่าแฟชั่นมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เหมือนแบบ แล้วแต่นานาจิตตังอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเต้ยเต้ยไปตรงนั้นก็รู้สึก enjoy แล้วก็สนุกมากๆ
คือเราก็รู้สึกว่าแบบเรา open เราเปิดรับอะเนาะ
เปิดค่ะสนุกคือ
เออเราก็แบบ อยากลองเปลี่ยนอะไรบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ไปเป็นชุดสีดำไปแล้วอะไรเงี้ยปีนี้ก็เลยเหมือนอยากเออ
อ่า อ่า
คือจริงๆมันก็จะมี selection มาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆชุดนี้ได้เป็นชุดสุดท้ายเลยหมายถึงว่าเราลองแล้วรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
มันสนุกอะไรเงี้ยก็เลยไปด้วยชุดนี้ค่ะ
อ่า อ่าคอมอ่า
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างมันหนาวไปแล้วด้านบนมันก็หนาวอีกไง
มันจะมีใครไป fashion week ใส่กางเกงตัวเดียวหรอ
เออจริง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 แต่ว่า
ก็เป็น experience
เอ อคอมเมนต์ก็แล้วแต่เนาะแบบว่าคอมเมนต์ก็แล้วแต่นานาจิตตังไปอ่า
อะไรนะคะ ใช่ค่ะเต้ยมองเป็นเรื่องที่แบบสนุกมากกว่าค่ะ
อ่า อ่ามันก็ไม่ได้กระเทือนอะไรเรามากนะเต้ยเนาะ
ใช่ก็
เออ
ถ้าคอมเมนต์เรื่องส่วนสูงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ
มันแก้ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะอันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆ
เออ เออ
แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นก็เอาที่
โอเค
happy ใช่ใช่
แต่ว่า
ไม่สู้ค่ะไม่ได้อ่านด้วย <laughs> อ่านนิดๆอ่านนิดๆค่ะแต่ก็เรารู้สึกว่าเรา
เออ
enjoy นะตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา live the moment ตรงนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียความมั่นใจเวลามีคนมองวิจารณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม ถามว่าเสียความมั่นใจไหม ไม่นะคะ
อืม
ไม่เสียค่ะรู้สึกว่าสนุกแต่มันก็จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตัวเองนะในการไปอะไรอย่างเงี้ยว่าอุ๊ยเราจะไปแล้วเราจะทำอะไรใหม่ๆออกมาได้อีกมีลุคอะไรใหม่ๆอยากจะแบบอยากจะสนุกอีกอะไรเงี้ยค่ะกับทีมใช่
แสดงว่าอนาคตจะเซ็กซี่กว่าเดิม
ไม่ได้มาเซ็กซี่ค่ะไม่ได้แบบนั้น รู้สึกว่าไม่ได้ดูเซ็กซี่อยู่แล้วค่ะ
เรียกว่าเป็น way แบบ challenge ท้าทาย
ใช่สนุกสนุกเป็นแฟชั่นค่ะ
อ่าโอเค
ทาได้เลยนะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ